สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันครับเริ่มต้นที่สวีเดนซุปเปอร์เลเทนก่อนเลยฮะเฮลซิงบอกครับแพ้กับวานาโมไป2-3ครับบราซิลซีรีบี2คู่ครับกอริบาครับเสมอกับ CRB แม็กซิโอไป1-1และอาไวครับเอาชนะโอปาลาริโอไป1-0ขยับมาที่โคปาซูดาเมกาน่าครับ3คู่ครับอินเดปิเดนเต้ครับเสมอกับซานโตส1-1ครับโรซาริโอเซนทันครับเอาชนะเดปอร์ติโวทาซิล่าไป1-0 เอเพนาโลครับแพ้กับเนซิอองแนวไป0-1โคปาดิบตาดาเลส1คู่ครับอินเตอร์นาซิอองนาวครับเสมอกับโอลิมเปียอาซันซิอองไป0-0ศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์1คู่ครับโอแลนโดซิตี้ครับเอาชนะฟิลาเดลเฟียยูไนเต็ดไป2-1ชับบิทสโมสรครับลียงครับเสมอเบียริวไป2-2ครับเบนฟิก้าครับเอาชนะลิวไป1-0ครับเซบีย่าครับเอาชนะลาสพามาสไป1-0ครับขยับมาที่ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพลย์ออฟรอบ2ครับโมครับเอาชนะเซอร์เวตไป3-0ดินาโมทิบลิซี่ครับแพ้กับมัคคาบี้ไฮฟาไป1-2 OPS ครับเสมอกับวอสคราโพทาวาไป2-2ออสเตรียเวียนนาครับเสมอกับไบรดาบริกไป1-1เอฟบอกครับถล่มมิซามี่ฮอกอายไป4-0ฮามาบี้ครับเอาชนะมาริบอนไป3-1ดินาโมบาทูมี่ครับแพ้กับบาเต้โบนิซอฟไป0-1บาเซลครับถล่มปาติซานี่ไป3-0เตอัวปุคาเลสครับเอาชนะชาร์ตาคารันกาดาไป1-0ปาติซานเบลเกตครับเอาชนะดูนาฟสกาสเตดาไป1-0ไฮดุปสปิดครับเอาชนะโทบอนคอสตาเน่ไป2-0ดริต้า FC ครับเสมอกับเฟเยนูดไป0-0อาบดินครับถล่มฮักเคนไป5-1เกนครับเอาชนะวาลาเลนกาไป4-0ฮิเบอร์เนียนครับถล่มซานตาโคโลมาไป3-0ดันดาครับเสมอกับเลวันเดียทาลิตไป2-2ฮาฟนักยอคูครับแพ้กับโรเซนบอกไป0-2และวาเลนมอสตาครับเอาชนะ AEK เอเทนไป2-1มาปิดท้ายด้วยศึกฟุตบอลชายโอลิมปิกครับลงเล่นกัน4กรุ๊ปเลยครับเมื่อวานนี้ครับมาที่กรุ๊ป A ก่อนเลยครับเม็กซิโกครับเอาชนะฝรั่งเศสไป4-1ครับในกรุ๊ปเดียวกันครับญี่ปุ่นเจ้าภาพครับเอาชนะเซาท์แอฟริกาไป1-0ครับมาที่กรุ๊ป B ครับนิวซีแลนด์ครับเอาชนะเกาหลีใต้ไป1-0ครับและฮอนดูรัสครับแพ้กับโรมาเนียไป1-0เช่นกันครับกรุ๊ป C ครับอียิปต์ครับเสมอกับสเปนไป0-0ครับและอาร์เจนตินาครับแพ้กับออสเตรเลียไป0-2มาที่กรุ๊ป D ครับไอวอรี่โคสต์ครับเอาชนะซาอุดิอาระเบียไป2-1ครับและบราซิลเต็งแชมป์ครับเอาชนะเยอรมันไป4-2ครับโดยบราซิลครับมาได้3ประตูครับจากแฮตทริกของริชาร์ลิสันในครึ่งแรกครับในนาทีที่ 7 22 และ 30 เปิดครึ่งหลังมาในนาทีที่ 57 ครับ นาดิมอามารีครับ มายิงให้เยอรมันตามมาเป็น 3 ประตูต่อ 1 ครับ และนาทีที่ 84 ครับ เรนเนอร์อาเช่ครับ มาหม่งให้เยอรมันครับ ตามมาเป็น 2 ประตูต่อ 3 ครับ และนาทีที่ 95 ครับ เป็นเปาลินโยครับ มายิงประตูปิดท้ายครับ ให้บราซิลเอาชนะเยอรมันไป 4 ประตูต่อ 2 ครับ และนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับ ฝากทุกท่านดูแลตัวเองช่วงล็อกดาวน์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม ตั้งพวกเราเป็น See First ครับ เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาด